พ่อม่ายลูกหนึ่ง ชัชชาติหย่าภรรยามาแล้ว 5 ปี สยบดราม่าไร้ภาพคู่ภรรยา เฉลยแล้ว ชัชชาติหย่าภรรยามาแล้ว 5 ปี ไร้ภาพคู่ แม้กระทั่งวันงานรับปริญญาลูกชาย หลังแจงปปช.ระบุสถานะหย่าอย่างชัดเจน หลังสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร กรณีเข้าดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 ว่ามีทรัพย์สิน 42 ล้าน8แสนบาท ไม่มีหนี้สิน แต่ที่เป็นกระแสฮือฮาทำเอาหลายคนงง หลังจากที่นายชัชชาติได้ระบุสถานภาพหย่ากับคู่สมรสมาครบ 5 ปีแล้ว โดยระบุวันหย่าไว้เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2560 ซึ่งคนในแวดวงสังคมการเมือง สังเกตเห็นว่านายชัชชาติออกงานสังคมโดยปราศจากภรรยาเคียงคู่ตั้งแต่สมัยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม โดยเฉพาะในงานรับปริญญาของลูกชาย นายแสนปิติสิทธิพันธ์ หรือแสนดี ซึ่งสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยวอชิงตัน สหรัฐอเมริกา ไร้วี่แววภาพครอบครัว มีแต่เพียงภาพนายชัชชาติถ่ายคู่กับลูกชายคนเดียว ไม่ปรากฏภาพของภรรยา ชัชชาติมักพูดถึงผู้หญิงที่สำคัญและเป็นแรงบันดาลใจ เป็นกำลังใจให้คนแรกคือ นางจิตจรุงสิทธิพันธ์ ผู้เป็นมารดา และรองศาสตราจารย์ดร.ปรีชยาสิทธิพันธ์ อดีตอาจารย์ประจำภาควิชาสถาปัตยกรรม คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หรือพี่สาว ส่วนของคู่สมรสที่อยู่กินฉันภรรยา คือนางปิยดา หรือนางปรมินทิยา นายชัชชาติเคยพูดถึงไว้ว่า ผมรักตรงที่เขาเป็นคนเรียบร้อย เรียบง่าย และเขาก็รักเรามาก คอยดูแลเราและลูกเป็นอย่างดีมากๆ ในช่วงเวลาที่นายชัชชาติดำรงตำแหน่งทางการเมือง น้อยคนนักที่จะได้เห็นหน้าภรรยาที่ระบุไว้ในประวัติเพียงว่าสมรสกับปิยดาสิทธิพันธ์ นามสกุลเดิม อัศวฤทธิภูมิ พนักงานการบินไทย ซึ่งทั้งคู่พบกันตอนเรียนจบที่ต่างประเทศ ซึ่งในขณะนั้น นางปิยดายังทำหน้าที่เป็นแอร์โฮสเตสอยู่ นางปิยดาต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นนางปรมินทิยา สิทธิพันธ์ ผู้มีชื่อในฐานะเจ้าของบ้านในสหรัฐอเมริกา ราคาประเมินจากฐานภาษี 1.7 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 58 ล้านบาท ขณะที่ราคาในท้องตลาดอยู่ที่ 2.2 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 72 ล้านบาท และมีการโอนให้เป็นชื่อนายแสนปิติ เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2565 ก่อนการเลือกตั้งผู้ว่ากทม 18 วัน ซึ่งบุคคลใกล้ชิดให้ข้อมูลว่า ภรรยานายชัชชาติใช้ชีวิตอยู่กับลูกในสหรัฐอเมริกา จนกระทั่งล่าสุดชัชชาติแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรกับกรรมการปปช.ว่าหย่าเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ทำให้บัญชีทรัพย์สินของชัชชาติล่าสุด จากเคยมีรวมกันกับภรรยากว่า 106 ล้านบาท เมื่อปี 2558 เหลือเพียง 42 ล้านบาท แต่หากนับของชัชชาติคนเดียวในปี 2558 มีกว่า 73 ล้านบาท ปัจจุบันถือว่าลดลง 31 ล้านบาท